<laughs> อืม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี้เลยครับผม ตำสะไบนางครับพี่น้องโอ้จัดจานเลยพี่น้อง แซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม พี่น้อง อืม ข้าวน้ำข้าวเนื้อครับพี่น้อง ข้างหัว <laughs> อื้อหือ กรุบๆพี่น้อง จะสิเอามือใดเด้ <laughs> อืม อืม มิดแล้วมัน เสียงแอร์ห้องข้างๆเพิ่นเปิด <laughs> มื้อนี้ได้ข้าวเกรียบกินกับครับพี่น้อง สแน็คมา มิสเตอร์เห็ด น้องที่ทำงานเพิ่นเอามาฝากครับ น้อง ตองกับน้อง กับน้องตูน <laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆครับพี่น้อง เอามาฝาก กลับบ้านมา กินใส่กันเหมือนกัน เข้ากันบ่ <laughs> แต่ที่ให้เข้ากันต้องกินกับส้มตำพี่น้องตำปูปลาร้า เสียงมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> อยากไล่หัวเด้อบัดนี้ <laughs> อากาศสองสามมื้อมานี่กะ โอเคอยู่พี่น้อง บ่ฮ้อนคือช่วงว่าหั่น โอ้ฮ้อน ฮ้อนแล้วก็ฝนตกติ ว่าฝนตกก็หนาวแน่คราวนึงแล้วก็ไอฮ้อนมาอีก สดเอาเหมือนกันนะพี่น้อง ว่าแขวดีก็คือจังยำดนแท้ <laughs> ให้หมองจังสีพายพี่น้อง ถ้ามันติด ติดเอ็นมันติดเอ็นมันหลาย ยำยากแน่จักหน่อย อืม นี่ตำแขวเจ้าของ <laughs> อืม หัวอีกแล้วข้าง นี่คือกระเด็นใส่แว่นตา <laughs> ว้า หาได้อิ่มแล้วพี่น้อง กินจะค่ำก่อน <laughs> เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ตำสะไบนางเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ